สวัสดีพ่อพี่น้องครับผมเมื่อนี้ผมมาหูจักอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับทางอ่ะมอผมครับเมื่อนี้ก็เลยขอข่าวมาบึงนกบันเป็นครับเังนสื้อแต่จอมครับตามไปเลยครับเล้าเลยครับแค่ยังครับผมขร้เนียดนนกเขาแลยนะหรือว่าในี่ผมม่านบ่เห็นนี่ออกไปตอนนกบัวครับขี้เหนียดยังครับเนี่ย เสือตุบตุนปะ่ะเสือตุบตุนครับอืมอันเลี้ยงมีนกตอ่อแบบอยู่บ้านกต่อกม็มีต่อสองต่อมี่สองตรร่อตัวนี้เนี่ยครับตัวหน้าตัวนี้ือ มันดิน่นไหมครับไม่ใช่เลยไหมนะครับพึ่งพึ่งได้งามเยียบไปเลน,ะนี่นกต่อยตัวนึงครับ ข้อสูงเดียบตัวนสนับปีกวัตถีป่ะนี่ยครับินแขกแขกคนมาเลยตื้นแน้ว<ด>ยทุกวันไปตอกกับผูบ้ใดครับ เขาครับชาวบ้านนี่แหละครับบ้านหนองแวงนี่โอ้โหอ๋อตาประม่มนคนนั่นอีสานแบบคนนครพนมคนนครพนมโมอ้เขาไม่จัดเลยเคยมาอยู่นี่ครับทำงานเรื่อยมาอ๋อเหรินนกเขามาจากปีแล้วครับผมโอ้โหสิบสิบปีแล้วดิอืมครับมีอห่ินนกตอตัวมันสุดบแบบเห็นได้เหรินไหม ตัวที่มานตัวคือขายไปแล้วเรื่อยเรื่อยขายไปแล้วครับตัวนั้นเป็นนกยังไงครับตัวนั้นนกอปไร,รนกอันตัวที่ว่ามานที่สุดของตาเป็นอะไรก็เพี่นกมานที่สุดที่ตาขายมันเป็นแบบใดโอ้กัแบบน,นี้ละแบบธรมดาวนี่ล่ละผมมีอย่างพิเศษหรอค,ครับเรามีวิธีอันแบบสังเกตนกตัวใดสิมานวะครับไม่สี่เวลาไปเลือกซื้อนกโบมีเลยเนาะโออ้โหครับ คนอื่นเขาก็สังเกตแล้วแเมนครับแมนเกตแห้งหัวปีครับเนี่ยมันที่ลงยูทูบครันแบบเคยเมืองแพร่นี่อ๋อครับเคยเมืองแพร่นั่นแหละครับอาหาร่าถามมันออกว่านาถามผู้เฒ่าผู้แก่เขาหน้าพวกเคยเลี้ยงนกตลอนกมาครับแมนครับอันนี้ก็ทำงานนำนกมาเลยไม่ได้ใส่ใจไปไนโอ้ได้มากกับขังโกงย่างเดียว ับแตัวเฉลยตัวใหม่นี่งามอยู่ไปได้ไปได้ยุใสครับต่อทั้งเลยตัวนี้ตัวนี้เหรอครับตัวเฉลยใหม่ตััวเลยบบอกครแถวสนามบินนี่แหละแถวรอบแปดเป็นต่ออย่างไรทำไมสาวหัวปีนครับไม่สาวครับงัวไม่สาวสาวยาวๆเลยอคใส่ครับหมวกใบพุ่มปุ๊บอยู่แล้วเครื่องรถนี่แบบหมวกใบพุ่มปุ๊บยกยกลงใบพุ่มอ๋อต่อเป็นท่อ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 นเป็นเครื่องดันครับนั่นละครับเอาปุ๊ อย่งก็เมืองแพร่เพื่อเต่อแล้วไวต่อไต่อสายไฟที่เสาืม่ได้ว่างใายสายไฟเสียงหน่อยตัวนี้ยิงผมว่าจเขามาหาไหยเทียรับเห็นนกเขา,า,ยอ,ยา,าอ้ไรบักกาเขามาแท่นั้นหลายแมนว่าพ้เดคูวกันนะอยู่บ้านนองแวงนีเด้อเป็นยี่สามชิรับเดี๋ยวอัน ผมหูจักแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านไปรอบนี้ผมจะเอานกตอมาอันขั้นไปตอเดี๋ยวส่วนผมไม่ได้ครับ<อ>ผมผมมีมูลเลร็นอ๋อผมอยู่หออยู่หลังม้อสครับเป็นนักศึกษาอยู่ครับ<อ>แต่บา้บานอยู่่ไบ้านอยูโคราชครับอท่านปุ่นขนนกดีด้เนา่นอนครับทำไปที่ว่าไปแล้วเดี๋ยว,วทำงานอ <laughs> ทองกันทำไปด้วยแล้วทำงานทองครับ <laughs> ตก็เห็นตุ่มบางๆทั้งรังเนี่ยใบไซชเลยแบบตุ่มครับตะก,ก้อนใส่เล่ยเป็นหลักมันนี่กับเขาเอาไปแน่ก็เลยว่างไงอ๋อครับมีแต่ตุ่มห่างๆดอกครับชุดหนึ่งกับมีก็เป็นนักศึกษามาหาต้อนกต้อนอย่างเยอะๆตะก้อนโดนไหมครับหลา หลายี่สมปีแล้วมั้งมันจบแลบ้วแบบไทยด้วยตัวามาทางโคราชก็มาทางไหนนี่แหละนเนี่ยนึสัมภาษณ์ดีๆก็ไปเงี้ยเนอะคอมีนกหลายบ้านหนองแวงเด้ออ๋ออันที่ว่าตาเสียบเบอร์ผมเมื่อวานเหรอครับแม่อ๋อครับได้ครับโอบ้ตาหสียบเบอร์เมื่อวานอยุดสีสีสุแรนนี้อันนี้บุหรี่ไปไหนนกเราอ๋อครับบุคือบ้านหนองแวงเด้อครับ ไปเนี่ยข้าวแมนต่อสายไฟทั้งนี้<อ>บ่เปลื่นหมดถ้าเอา,าไเท่านี้ละตอ่อคือไปแต่ก็ปรับยูคนี่มันบ่อึดนะมันก็จำเป็นตัอสายไฟมันอยู่ปลาหลายโอ้ครับแก้วเข้าเนี่เอาแต่ป,ปลาเลายป,ปลาพุ่งไปอย่าน้ำเพ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองครับแล้วอ่ในหม้อไปไปต่อ,นนอไ,ไ,ได้เปี่ยครับในหม้อโอ้ยห้โบ้เข้าไปไปโบ้ได้ยามเขาจับเนียย้ำจับบ่ครับโอ้ทำไมตะกี้บุกเป็นยังแล้วข้อมือนีซูมมือนี้ว่ได้ครับแต่ผมเห็นอยู่อ่ะ เฉพอนกมันไหลเกาะน้ำสายไฟเหมือนสร้างสวนเกษตรเหมือนไหลต้นตกไปเล็ดไร้เนี่ยยามจับเลยครับยามไล่จับเลยครับมีบุหรี่ปล่อยนกต่อซ้ำไหมอันเพื่อนยังเลี้ยงเองเหรครับซื้อมาด้วยซื้อมาซื้อแปดร้อยหมวกฮะหกร้อยฮะหกร้อยจะมันหักเมื่อไหล่ะหรอครับ ก็ขึ้นเป็นตัวโกมาดีคอเกาะนี่มันรู้สึกจริงไว้ก็ตัวโกมาตกเมืองบ้านนี่แบบไหนไวหลายมือแล้วครับนีบึ้งจะเร็วรวดมัดเลยครับเฮ็ด <c oughs> ไปเพราะตอนนั้นมันเ่าแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วอ๋อครับเ <c oughs> จ็ดปีอายุเจ็ดปีแล้วครับเนี่ยแปดสิบแปดสิบครับโอ้ ه, แม่นเดี๋ยวเนี <c oughs> ่ยกึงเพราะเาปันเดี๋ไปเรื่อยๆต้องออกอกำลังเรื่อยๆเลยอ๋อครับ แปดสิบามันเกิดแปดสามเนาะอ๋อ้วันนี้ก็อาจ,จารย์เลียนนกเขาก็มีงจะอายุหลายๆแล้วครับเด็กน้อยครเดี๋ยวนี้สมัย,ยนี้กเขาไปต้อง,องไ,ไปทำง,ง,งานเมื่อแล้วเขาไม่นสนใจนะ่าเนี้ยที่พุทธเอาเลยเดี๋ยวนี้เล่ยนมีอยู่พาเล่นอยู่ครับผมหูจักเราวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านไป่งนน่วงนีดเดียวนกตอมานนะครับมาเลยมีพวกหลายคนครับพวกตอนโกอะ ตอนแรกวันสิบบอมานี่ขึ้นบ่มีอันไปตอนน้ำมูงสี่ไหมครับบุญพเนียบบอครับบ่มีอันมูไปนะโอ้มาเลยสามาโทรมากันนัดกันครับเลยมากจะเป็นวันเสาร์แล้ววันเสาร์วางพอดีเลยครับวันเสาร์พวกพวกน้ำทำงานเด้ครับวันปกติเขาทำงานเด้ครับนุ่งมาข้างบ่มี่มูเขาไว้ได้หรอฮะนุ่งเสียงใหญ่ครับยี่นี่บั่นบุญบมีเลย นี่จะพูดละบ้านเทวแรกแล้วบ้านหนองแวงนั่นแหละครับเดี๋ยวมีมีอันนี้มีทุกอย่างอยู่ของเราระวางๆนีะผมต้องติดต่อเพื่อนไปก่อนครับแจ้งสิเดสไปไทยให้เบิ่์กนะครับเพราะมีเบอร์เพื่อนไหครับเบอร์อัใ่ที่ยุบันหนองแวงไนงะโอ้เบอร์มีครับอ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ครับจะเอาเนาะครับวันนี้มาบ้านแต่จอมนะครับ เลี้ยงต้อเล่นที่ซือมันบอครับว่าได้เลี้ยงนั่นครับ,รบนี่นกนี่จะนกต่อครับสองตัวกับน้องนันก,นกน็เป็นชเชลยนกใหม่เป็นบอครับถ้าผมมักตัวนี้ยผมว้ายคอมันงามดีตัวนี้ปีกจะออกสีกแบบทองๆแดงๆได้ครับขนมันอ่ะมันจะกวบครับตัวนี้ เลีย่ยงมาเดือนในปีที่แล้วครับในปีที่แล้วครับต่อเราแบบต่อแล้วนี่เดินไปขัดนด้วยแล้วเฉลยได้ไปครับเฉลยขายไปเรื่อยๆเลยเฉลยตัวหนึ่งครับได้ไปได,ได้แล้วได้แล้วเจ๊กตัวแล้วครับผมพ่อแม่หาตัวนี่มั้ยหาตัวตัวนี้ผมไม่ได้เอาออกอไปเล่นลูกขาดต่อ,อหัวแตกเอาแต่ตัวนั้นแล้วออกมาไล่คอสูงดีนะตัวนี้เนี่ย เลี่ยงขนเต็มๆดีๆงามๆเลยงามเลยจดจดคูบอ่ะครับเนะี่ยคู่นะไปเนี่ยมันตีเป็นกนใหม่กจูจะเหลือเลแมนครับลองเบิ่งนกต่อแต่จอมครับ ตัวน,นั้นตัวหลักบ่ครับตัวคู่ะนะเปืนตัวหลักพ2 <12. S 1> ันสองพันสองนี่ค่ตัวนี้น้อยเสียงน้อยเสีงยงหน่อยครับนกงามมากมนี้สวยกม,มอ่นกท่งนี้คือไร้ข้อดีเลยครับไอ,อ้ข้อหนาเป็นปืนเป็นปืนเนาะ ตัวนกต่อเปิรนง,งามงครับตัวนั้นตัวมีแต่ตนกเสียงหน่อยนะครับคนบ้านไหนก็ิ่งเขาบอกว่าคนมันดีเลยแมนครับแมนต่อลายมันดีลายปีกดำปือครับตัวนั้นเดี๋ยวมือไก่กับบ้านผมเอาแทนตัวนี้ยทังพุณก็เล่นอยู่ห่อเล่นครับผมยุ่นบ้านนอกนี่แหละครับ เพราะว่าม,มาในเมืองเราอ,อยากเรียนนะผมวเห็ดช่องยังสีน้ำครับในยูทูบอรกดครับเดินมาซาราบวางกันกลับมาเรียนนเลยเป็นซ้าซ่าไป,ปจจผมหาก็อยู่ปีสองครับอยู่คณะไดไนบูคณะวิทย์ครับ ครับมื่อนี้กะไปเบิงง่อ้ยตัวที่ผมวางกันครับเดี๋ยวใหม,นะมันดิ่งปกตินิ่งป่าวเนี่ยไม่ดิ่งนะไมนดิ่งงา,มมง,งานไม่เรียบตัวเนะนี้ยเสร็จเมื่อนี้กะขอบคุณคุณตาจอมครับผมบค,ครับผมครับสวัสดีครับ